แม้ลุงพลกินไข่เจียวกับข้าวคนดูเป็นล้าน สาวตุ้มกินขนมปังไม่มีใครมาดู ต่างกันเนาะ <laughs> เป๊ะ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 มากินขนมปังเร็ว ขนมปังธัญพืชนะคะ พี่ตาลุงยังนั่งจ้องพี่สาวตุ้มอยู่ <laughs> ลุงนั่งจ้อง ลุงจะหม่ำสาวตุ้ม อันนี้คือขนมปัง อ่า ขนมปังธัญพืชนะคะ มี เม็ดถั่วเม็ดงา มีเม็ด โอ้ยเป็ด เป็ดจะมาห่องแห้งแท้ตกใจ เม็ดถั่วเม็ดงานะคะ ถ้ากินแล้วทำให้มีประโยชน์ มีเอ่อ โอเมก้านะคะ เพราะว่าสาวตุ้มนี่ขาดโอเมก้าเนาะ ผู้หญิงสวยๆแบบนี้ขาดโอเมก้าค่ะ <laughs> ไม่มีใครมากินขนมปังกับสาวตุ้มเลย ตุ้มก็จะกินคนเดียว เป็ดกำลังจะมาแต่ว่า สาวตุ้มจะย้อนลงจะจะจะลองโยนลงไปดูนะ มาแม่มากิน เห็นแล้วมาแล้ว ลมมันมาด้านนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอสาวตุ้มโยนลงไป มันก็ ปลิวกลับมา มาแม่มากินเป็ด สาวตุ้มบอกเอาเจ้าไปลาบดอก กินขนมปังธัญพืช การทำงานวันนี้นะ เพื่อนสาวตุ้มก็ มีปัญหาครอบครัวเนาะ เขาอะร้องไห้นะ แก้ปัญหาไม่ได้ สาวตุ้มก็สงสารเขาเนาะ สาวตุ้มก็ร้องไห้ตามเขานะ เอ่อ อายุ อายุสี่สิบ ต้นๆ ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับสามีเนาะ มีลูกสองคน ลูกไปอยู่กับต้นแปดสานโม เขาเป็นคนแถวบ้านเรานู่นแหละ แต่ไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นคน เป็นคนเอเชีย จะแยกไม่แยก จะเลิกไม่เลิกเนาะ สาวตุ้มก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ส่งเงินให้สามีใช้ แต่ว่าสามีไม่ได้ทำงานอะไร โอ๊ยบอกไม่ถูก พี่สาวตุ้มก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง การที่เขา คู่สามีภรรยากัน ถ้าเราไปยุ่งมันก็ ถ้าเขาดีกันแล้วก็เป็น แมวตัวหนึ่ง <laughs> มันไม่ได้ เขาจะต้องดี เขาต้องตัดสินใจของเขาเองแหละว่าเขาจะเอายังไง พี่สาวตุ้มก็แค่ปลอบใจให้เขาแข็งแรงนะ ให้เขาเข้มแข็งนะ เพราะว่า สาวตุ้มจะให้เป็ดกินอ่ะลูกอ่ะ จมแล้วเร็วๆเข้าจมน้ำแล้วเนี่ยน่ะ